โลกออนไลน์แชร์ภาพค่ะนี่เป็นภาพในห้องฉุกเฉินจะเห็นว่าบุคลากรทางการแพทย์ ช่วยคนไข้อยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะ และหลังจากนั้น จู่ๆก็ล้มลงค่ะ
อาสาสมัครป่าช้าสงเคราะห์ซอยสองมีผู้ป่วยหมดสติหยุดหายใจเปลี่ยน
เคยร้องไห้นะคะ ไม่เคยคิดว่าจะมาเจอสถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าอยากกอดคนในครอบครัวมากที่สุดขนาดนี้
สิ่งที่ฉันเห็น ฉันเห็นความกังวล ในสายตา รับรู้ถึงหัวใจที่อ่อนล้า และเสียงลมหายใจแผ่วเบา ของเธอ รู้ว่าเธอหวัง เธอหวังใครสักคนอยู่ข้างกาย
แรกถามว่าวุ่นวายไหมวุ่นวายมาก เคสเนี่ยซ้อนเยอะมากวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่เลยเยอะเยอะมากๆนะครับ
สิ่งที่เราไปปฏิบัติงานเนี่ย มันก็ทำให้เราว่าเรากลัวในเรื่องของการที่ว่าเราจะพลาดการได้รับเชื้อหรือเปล่านะครับ
ฉันเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ได้มาจากฟ้า ฉันก็เพียงแค่หวังช่วยเธอ กลับมา เข้มแข็งดังเหมือนเมื่อวาน โลกที่โหดร้าย ทำร้ายทำลายเท่าไรฉันก็รู้ ไม่ขอเป็นเพียงแค่คนที่เฝ้าดู ฉันรู้ว่าเธอต้องการใครสักคน เชื่อในตัวฉัน ฉันพร้อมพาเธอถึงวันที่เลวร้าย มีแสงตะวันงดงามเป็นจุดหมาย และขอเพียงรอยยิ้มเธอเป็นรางวัล
เราก็มีความมั่นใจในการทำงานของเราที่ว่าเรามี อุปกรณ์ป้องกันตัวเองและ มีขั้นตอนในการทำงานนะครับ
ตั้งใจมาทำงานนี้จริงๆอะค่ะมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่ว่าเราป้องกันตลอดเนี่ยค่ะก็ไม่ต้องห่วง จะคอยดูแลตัวเองดีๆค่ะ
โลกที่โหดร้าย ทำร้ายทำลายเท่าไรฉันก็รู้ ไม่ขอเป็นเพียงแค่คนที่เฝ้าดู ฉันรู้ว่าเธอต้องการใครสักคน เชื่อในตัวฉัน ฉันพร้อมพาเธอถึงวันที่เลวร้าย มีแสงตะวันงดงามเป็นจุดหมายและขอเพียงรอยยิ้มเธอเป็นรางวัล
ทุกๆคนนะครับช่วยกันอย่างน้อยออกจากบ้านสวมแมสปิดหน้ากากนะครับแค่นี้ก็จะช่วยจะช่วยให้แบบลดการแพร่เชื้อครับ
แท็กซี่อาสาครับผมไม่ต้องกลัวนะครับที่จะไม่มีรถที่จะไปรับให้มาติดต่อทางโรงพยาบาลราชวิถีได้เลยครับ
ครับเราเตรียมความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถเรื่องสถานที่ในการดูแลรักษาเนี่ยเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ
ตัวหมอนะคะแล้วก็ศูนย์กู้ชีพนเรนทรนะคะก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อช่วยเหลือคนไข้แล้วก็ ทุกๆคนนะคะ
ให้ฉันดูแลเธอ